ดูเพื่อนผมนะ จริง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เหี้ย
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ไม่ติดสิเวอร์
เฮ้ยน้องมึงเอาเลยเหรอ เฮ้ย เหี้ยยิงทะลุมึงด้วย
Good night, girl.
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ลุกนานเลย
ไอ้โซ เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหาย
ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ยรอด
ใช่
รอดได้ไงวะ ไม่มีแฟงว่ะ วันแฟงกาย แฟงตรงไหนวะ
ว่ายิงเดี๋ยวยิงมา
เฮ้ยผมเฮ้ยไอ้เหี้ย ตรงไหนดีวะโอ้โอ้ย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 
เดี๋ยว เอาระเบิดแต่ของไม่ต้องเยอะที่
เฮ้ยเหี้ย
ปาเลยปาเลยปาเลย
เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย57ไม่ไง แต่มันอยู่ทีหมดอะ อ้าวเหี้ย อันนี้เล่นแต่ของ นั่น เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ กูจะเหลือเชื่อเลยเฮีย อ้าว
Bye, have a great time.
ไอ้เฮียมันสแปมแม่นเกินไปแล้วนะกูว่า เฮ้ย โหด พี่ก็จะไม่ไปเฮียถ้าพี่เก็บอีกสองอะ ว่าเราลองเข้าเอจากอีกฝั่งไหม ถ้ามันอยู่ตรงมันชอบอยู่ตรงเนี้ย เขาเรียกว่านะตรงโลบอะ กระแสน
Boom, bam, bop.
อู้ ไม่เสียง
โอเค แต่เคโฮแตก สวยแม็ก อุ้ย ตรงไหนอะซ้ายเหรออุ้ย เข้า แต่เราแม่งตายอยู่ในที่
It's high noon.
โอ้ คม กูล็อกวินโดว์อยู่ เฮ้ย มาละ
มันสนุก
อ้าวเฮีย
เข้าถึง
อุ้ยเฮีย
หาไม่เพียเกิน
อ้าว
เดินไปหามัน ยิง เดินไปเดินไป
โอ้โห
เออ
คมมากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ดูเอลลิไม่ให้เซติเนลแบกไอ้เหี้ย เมื่อกี้มึงโดนมันดักยิงตรงไหนอะ ตรงเอเหรอ
มันเดินมายิงนี่เลย ดู ตามสโมก
มีนะ ซีทีมีเฮ้ยนี่แม็กโอ้โหเหี้ย
เก่งมาก
โอเคกูได้อันตีละ อ้าว เฮ้ย
หลัง
โอ้ยเอ้ยเฮ้ย
หลัง
ไม่ทันนี่ใช่
บอกอยู่ว่าหลังนั่นแหละ
โอ้โหมึงโดดเสียงงั้นเหี้ยไม่ยินเลยมั้งไอ้สัตว์ อ้าว
Hello there.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บนแซนไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัตว์ โอ้แจ๋ว เสียงมันอยู่หลังบ่อใน นี่เออะ
อืม
โอ้ ตรงแซน โอ้ nice งานดีเพื่อน สัตว์ เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้โสดในทีทีเพื่อนอยู่ในแคนทีน
โอ้โหอันนี้คนบุก
ล่าสุดอยู่ในแคนทีน โอ้ วัดแม่งเลยจบๆเลย เหี้ย เลย ว่ามันวัดเชอริฟอยู่แน่เลย ก็รอเทโฮมัน สแกนรอบหนึ่งก่อน โอ้นั่นไง โอ้ไอเวท
ดีบ้าง โอ้ไม่ได้เก็บชีวิตหน่อย ไม่ซื้อกัน
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่เก็บปืนมันดีขนาด
อ้าว มันเข้ามาตอนไหนวะน่ะ
นี้ อยู่ข้างบน
อุ้ยอุ้ยเชี่ย
โดนไม่โดน
เกือบแล้วกู
เดินไปเลยเดินไปเลย สวย ไปดอก สวย เอาไปทำมา ไปทำมาแซวแซวแซว สวยปาระเบิดอีกปาระเบิดอีกรอบนึง
เฮ้ยเหี้ย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เชี่ย ไอ้ปืนนี้ skin โอเคว่ะไอ้เหี้ยเหี้ย เมกะพัง โอ้ โอ้ยชิบหาย กูไม่รอดว่ะเพื่อนอุ้ยอุ้ยรอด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  เว้ยเหี้ยโอ้โห fuck แม่งเอ้ยแม่งเทกันสองตัวไอ้เหี้ย อ้าว โอ้ ขอบคุณครับอ้าว
ไม่ได้แดกกูหรอก
เหี้ย กูระเบิดเช็คหน้า เหี้ยไม่เข้าไอ้สัตว์ วิ ไอโซไอโซเอเมน
อืม
วิไอ้เหี้ย อ้าวเหี้ย
อืม ระวังนะ
หืม
ระวังระวัง
โอเค เฮ้ย อ่ะอ่ะ เหี้ยก็ได้เอาบะ เฮ้ยไอ้เหี้ยให้กูเล่นเลยมั้งไอ้สัตว์ nice อ้าวไอ้เหี้ยคนไทยว่ะ